โครงงานวิชาภาษาไทย แอนิเมชั่นการเกิดมนุษย์ เรื่อง
ไตรภูมิพระร่วง
ตอน
มนุสสภูมิ 7 วันผ่านไป
ภายหลังการปฏิสนธิเกิดน้ำอัมพุทะ
14 วันผ่านไป
เกิดเปสิขึ้นภายในช่องท้อง
21 วันผ่านไป
ชิ้นเนื้อได้แปรเปลี่ยนเป็นฆนะ ขนาดเท่าไข่ไก่
28 วันผ่านไป
มีเบญจสาขาหูต คือ มีหัว แขน และขา
35 วันผ่านไป
มีฝ่ามือ นิ้วมือ และลายนิ้วมือ
42 วันผ่านไป
มีขน เล็บมือ และเล็บเท้า
184 วันผ่านไป
เป็นเด็กสมบูรณ์นั่งกลางท้องแม่